สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมโปรเผ่าสิงห์นิสัยสุขครับ เราคุยกันถึงเรื่องพื้นฐานการสวิงกอล์ฟนะครับสวิงแปลว่าเหวี่ยง นะครับไม่ใช่ตีนะครับ นักกอล์ฟบางท่านยังเข้าใจผิดนะครับไปตีมันนะไปตีเอามือไปตีเอาให้ตายเลยตีเอามือขวาไปตีมือที่ถนัดนะครับจริงๆแล้วเนี่ย สวิงแปลว่าเหวี่ยงเหวี่ยงเพื่ออะไรครับเหวี่ยงเพื่อให้เกิดแรงหนีศูนย์กลางพุ่งไปที่หัวเหล็กหัวไม้ ให้มัน ปะทะลูกผ่านลูกออกไป นะครับ ลูกกอล์ฟจะไปไกลได้ขึ้นอยู่กับความเร็วหัวไม้นะครับไม่ใช่ขึ้นอยู่กับแรงที่ท่านตี นะครับ เวลาท่านตีเนี่ย ตอน Impact ลูกเนี่ยมันจะค่อนข้างสะท้านมือนะครับ แต่ถ้าท่านเหวี่ยงผ่าน แล้วส่งแรงหนีศูนย์กลางพุ่งไปที่หัวเหล็กผ่านลูกออกไปเนี่ย เขาเรียกว่า let the club do the work นะครับให้หัวไม้มันทำงานเอง พอหัวไม้มันทำงานเองปุ๊บ ท่านจะรู้สึกเลยว่าความรู้สึกที่มือท่านเนี่ยมันจะเบาวิว เลย แล้วเสียงที่มัน Impact เนี่ยมันจะเพราะมากมันจะแน่นมากแล้วผลงานก็จะออกไปได้ เต็มเม็ดเต็มหน่วย นะครับ Let the club do the work นะครับ ถ้าจะให้ผมพูดเป็นภาษาบ้านๆของคนไทยเราเนี่ย นะครับ อาจจะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็ได้ คำว่าหวด นะครับ หวดออกไปเลยครับเนี่ยเห็นไหมหวดออกไปเลย นั่นก็คือการสวิงผ่านนั่นเองนะครับ ไม่รู้ถูกก็เปล่านะผมใช้คำว่าหวดเนี่ยนะครับเหมือนครูหวดก้นนักเรียนอะไรทำนองนั้นนะครับแต่ไม่ใช่ตีนะครับคนละอย่างกันนะครับหวดเวียงเหมือนกันนะครับ เห็นไหมฮะเวียงผ่านนะครับเพราะฉะนั้น การที่ท่านจะปล่อยให้หัว เหล็กมันทำงานได้นะครับแล้วสวิงได้อย่างเป็นอิสระ แล้วให้ เกิด let the club do the work เนี่ยอยู่ที่การจับกริปเป็นสำคัญ อย่างที่เรียนให้ทราบไปเมื่อตอนที่แล้วนะครับก็คือเรื่องการจับกริปให้อยู่ในนิ้ว นะครับ การที่อยู่ในนิ้วเนี่ยมันจะทำให้มันพลิกง่ายนะครับเวลาสวิงเนี่ยมือมันต้องพลิกอย่างนี้นะครับ เห็นไหมฮะอยู่ในนิ้วจะทำให้คอกข้อมือง่ายเห็นไหมครับคอก นะครับถ้าอยู่ในฝ่ามือมันจะคอกยาก นะครับเพราะฉะนั้น การที่ท่านจับกริปในนิ้ว มันจะทำให้เกิด การสวิงที่เป็นอิสระ นะครับจุดเชื่อมต่อระหว่างร่างกายกับ อุปกรณ์กอล์ฟก็คือมือถูกไหมฮะ เป็นจุดเชื่อมที่สำคัญ ถ้าท่านเคลื่อนไหวร่างกายส่งพลังไปได้ จุดเชื่อมนี้ท่านเป็นอิสระพลิ้วได้ หัวไม้มันก็ทำงานได้เต็มที่ นะครับ Let the club do the work นะครับ วิธีเช็คนะครับก็คือ ง่ายๆครับ เห็นไหมฮะ ก้านเหล็ก ก้านไม้ตั้งฉากกับพื้น ไม่ตกใช่ไหมฮะ จับเบาที่สุด นะครับ แล้วท่านปล่อยให้เหล็กตกลงไปนะครับ แล้วอย่าให้ตกเลยแนวขนานนะครับ ท่านจะต้องจับกริปแน่นขึ้นถูกไหมครับ นะฮะวิธีเช็คง่ายๆครับ 45 องศาครับกึ่งกลาง นะครับ จับเบาสุด แล้วท่านปล่อยให้ไม้เอียงไปประมาณ 45 องศา น้ำหนัก นี้คือน้ำหนักที่ถูกต้อง เช็คได้ ก่อนสวิงทุกครั้งทำแบบนี้ก็ได้นะครับ จะทำให้ท่านเนี่ยน้ำหนักในการจับกริปท่านถูกต้องอยู่เสมอนะครับ อย่าลืมนะครับ กริปมีส่วนสำคัญมาก เป็นหนึ่งใน 3 พื้นฐานสำคัญของการเล่นกอล์ฟครับ ฝึกไว้นะครับ มั่นใจในตัวเองนะครับ แล้วท่านจะเล่นกอล์ฟได้สนุกครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
เล่นกอล์ฟง่ายๆ สไตล์เผ่าสิงห์ดีวีดีสอนกอล์ฟชุดใหญ่ 10 แผ่น โดยโปรเผ่าสิงห์นิสัยสุข สมบูรณ์แบบทุกช็อตทุกวงสวิง ความยาวกว่า 80 นาทีทุกแผ่น ดูแล้วนำไปฝึกซ้อม สกอร์ลดความมั่นใจจะเกิดกับตัวท่านอย่างแน่นอน ด่วนของมีจำนวนจำกัดโทร 0818481211 มีดีวีดีกอล์ฟชุดนี้เหมือนมีโปรเผ่าสิงห์อยู่ข้างกาย